หนุ่ม กรรชัยโดนแซะอ่านข่าวเข้าข้างพิธา หลังผ่านพ้นไปแล้วกับการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี คนที่ 30 ของไทยครั้งที่ 1 เมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2566 ผลปรากฏว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ได้รับเสียงสนับสนุน 324 เสียง หรือเห็นชอบรวม 324 เสียง ส่วนผู้ที่ไม่สนับสนุนหรือไม่เห็นชอบมีการออกเสียงรวม 182 เสียง และผู้ที่งดออกเสียงมีจำนวนด้วยกัน 199 เสียง และช่วงนี้ก็เถียงไม่ได้เลยว่า ทุกสำนักข่าวแทบจะทุกช่องก็ต้องนำเสนอข่าวของพิธาลิ้มเจริญรัตน์ซึ่งล่าสุด Facebook เพจหนึ่งก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงหนุ่ม กรรชัย หลังจากรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ระบุว่าเฮียหนุ่มอ่านความเห็นจากทางบ้านว่า เอียงข้างพิธาเกินไปปะเสนอแต่ข่าวพิธามา 40 นาทีแล้วเฮียหนุ่มตอบว่าไม่เอียงช่องอื่นเขาก็เสนอแบบนี้เหมือนกันก็ข่าวมันมาตามนี้เขาก็อ่านไปถ้าข้องใจมากมาอ่านข่าวแทนเฮียเอาปะ